ลูกบองน่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อซื้อให้ อืม
เออเออ
นะ
เอาออกนอกก็ได้ อ่า
<laughs>
เป็นกล้อง
มันอยากจะทอดแซงไปจักเนาะ
เอาเฮิรนวะ
เอาได้อยู่แจ้งแจ้งงามงามงาม หนึ่งสองสาม
อ่าอ่ายังไม่ยังไม่ยังไม่ พอยังไม่อีกแล้ว อันนี้สิสิสิให้สิหาบุญ โอเค
อ้าวก็โอเค
เออไม่เลย
เอาลองเบิ่ง
เพื่อให้ชัวร์ได้
เดี๋ยวจัง เดี๋ยวจังมันถ่ายมาอีกเดี๋ยวจังถ่ายมาอีกเนาะ
อ่ะไป
<laughs> โอ้ มียังนี่
นี่นี่มามามา
อ๋อ
เออเอามาดูสิ
<laughs>
เจ้า
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปดูก่อน
อ่า
โหลูกยากเลยบ่านี่มันยังดินนี่ดึงเดืองนี่ ป้าไม่ทันไรตัวนี้ก็โอเคได้นี่
อ่า
นี่ของแถม
โอ
ของแถมบ่
้ของแถมแถมทอง
แม่นของของเพิ่นโปรโมชั่นเพิ่น
ทอง
อ่าผมห้าคือผู้แถมเขาเนาะนะ
อ่า
ของบุญได้น้ำมัน
ชัวร์แล้ววันนี้
ของบุญเพิ่นได้น้ำมัน
เออ
เนาะอันนี้อาจารย์ถึกกันโปรตัวนี้พี่น้องไง
แถม ปลาลุงเลยเนาะ
อืม
อืม
มันจะมีแต่ละเดือนแต่ละเดือนโปรบ่คือกันนะเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเลย
อ่าอันนี้ได้สบัดนี้ให้เห็นแม่ได้ให้ลูกบ่นี่เนาะ
โอ้มาคอว่างอยู่ได้เดี๋ยวนี้คอว่างอยู่
เออ
พี่น้องเลยนะอ่าไป
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะ
อ่าเอาเอาเอา
อาจารย์ฝาก
เออ
อ่าเขา
เออ
มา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 
อืม
ไปสิมาดิ โอ้เสร็จที่สีน้อยเนาะ
<laughs> เออ เป็นของแถมพี่น้องเนาะเป็นสะสอย
เห็นอีกว่า
ทอง
เย่
โอเค
มาสองคนนะฮะ อ่ะลูกยืนทั้งกันยืนทั้งกันเออเออ
อ้าวโอเคพี่น้องในตอนนี้ทางพวกเขาก็ได้มาฮอดห้าน จำหน่ายรถใหญ่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า นี่แหละ เป็น ศูนย์อีซูซุพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีว้าวสบายดี <laughs> สบายดีสบายดีเนาะอืม คันนี้บ่ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย มาพี่ลูกสาวมาเว้ย <laughs>
รถเขาไล่เลยบริจัดที่ไหน
อืมได้ได้ได้พี่น้องไอ้เนาะโอ้มี หลายสีนี่เนาะ โอ
อ่าสบายดี
้ สบายดี
สั้นเลย
<laughs>
ไอ้ขอ
สบายดี
สบายเดียวบุญทั้งหลัง
อ่าสบายดีเนาะอ้
โอ ยรถดินื
ม
ให้ลิ้นรถลิ้นนะลิ้น
แม่นว่ารถดินบ่อย
เออ
คันไหน
เพิ่นเอาออกมานอกเพิ่นว่ามันรถมาหลายว่าซั่น
ไหนเบิ่งเบิ่งหัน อ่า
เนาะรถมาหลาย อ๋อ
งามกันลงไปเนาะ
น่ะบอกไปแล้ว เล่นกันตั้งแน่นอนดิเนาะ
งามเนาะ
งามงามงาม
หลายคันก่อนเนาะ
อยู่ครับ
เบิ่งอยู่หาดิ
อ่าโธ่ ปึ๊บ
แม่นบ่ดินหามาก็ดินหา
นี่มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาพี่ เออนี่อ้าว <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป
มาว่าอย่างไรเรื่องจักแม่นบ่แม่น
เนาะอ้าวเนาะเอ้ยให้น้องเชื่อนะ
อ่ามอบให้อำเภอบ่นี่ดิน ตะแก่เนี่ยดูชมชมชมเนี่ย
เดี๋ยวอยู่โฮมอยู่โฮมก็ได้
อ่าไปกินออกห่านแดดเด้อนี่ดิน
เนาะ
สีแดงๆคอยได้
ขอร้ายลิ้นเนาะ
อืม นี่ อ่าโธ่
ไอ้โจไอ้โจ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวจะหายเกิดทั้งไหน
เป็นกงเป็นกล้องเพิ่นนี่เนาะ กล้องแถม
เห็นบ่ได้จู เห็นจอนี่ไหมเห็นจอนี่ไหม
มีมุง มีมุงมีหมวกอย่างอีกเนาะ <laughs> เออ
อันนี้บ่เพิ่นนั่นนะ
จองคันจ้องมีครบ
รถบ่
เนาะ อืม
เอาเบิ่งทางนี้กันนี่
เลาะเบิ่งก่อน ไปลูกไป อุ้มไป โอ้เนาะหลายคันเนาะ โอ้ทางนั้นกะ
ผมเรียงลายกันเนาะ
อืม
เพื่อมีทีมงานจองไว้จ้างอะไรเนาะ
บ่
ว่าไป
คันนี้จองแล้ว
นี่จองเลย
อ่า
แมนแมนปิดจอง สเปคเดียวกันเลย
อ๋อ
ต่างแต่ว่าต่างแต่สีตัวนี้เป็นสีอ่ะ สเปคเดียวกัน แมน
อันนี้เท่าไรสาตัวนี้ จัก
อันนี้ราคาสำคัญเลย
สำคัญเลยแล้วสเปคเดียวกันเลย
หนึ่งจุดเก้าโมลิ
ต่าง ต่างแต่สีเนาะเป็นสีอันนี้เนาะ อืม
แต่ว่าตัวนี้ยัง
อืม
ยังสามจุดศูนย์
อันนี้สาม
ป๊อป
สามกัวบ่ตัวนี้
แมนแมน
อ่าจบ
จากสามพันนี่กับพูดกัน
เอ เนาะงามไม่ดีพี่น้องเลย
แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นหนึ่งจุดเก้าเป็นออโต้
อืมตัวนี้เป็นออโต้
เอา
สวัสดีสุๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาเบิ่งยุคอันของแจกของแถมเฮามีหยัง
ราคา
คือเก่า
แบบนี้จะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินหรือว่าเป็นเป็นเครื่องมือ เป็นกระแจไว้ติดกินในรถโดย
อืม เป็นอันตัวเปลี่ยนอย่างอะไรเนาะ
แมนแมนแมน
เอออันนี้ครบเลย
เพราะว่าเป็นเป็นนี่แมนอยู่ข้างหลังต่างหาก
โดยโดยโดย
ทางนคร
นี่ทางน้ำก้อนทางนี้ใหญ่โลดนี่เนาะ โอ้
งานของเราทางก่อนมาเนาะ
ฮะ
สี
ทางแต่สีโอ้ย
สีแดงอันนี้สีฟ้า
เออ
ยังมันใส่งานอยู่ไฟก็ได้
โด
ยังบ่ทันได้เปิดชดเพิ่นอยู่ติ
อันนี้เป็นจักรฉีดรถนี่
อืมจักก็ใหญ่แท้นี่พี่น้อง
เวลาออกลุยออกอ่าเกี่ยวมาเลยครับใช้งานได้เลยเนี่ย
บ่ต้องเข้าร้านห้านห้านล่างเนาะ เออ
พอห้าล้านก็ได้ล้างเองได้เลย
<laughs> เบิ่งก่อน ปุ๊บ
แต่ยังมีข้างในอีกข้างในมี
อืม
มีหมวกมีพวกกระแจ
อืมอืมอืม ใช้มาถ่ายรูปบ่สั่นมา
ไอ้ฮูกบ่
อ่าลูกบองน่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อซื้อให้ อืม อันนั้น
เออเออ เอาออกนอกก็ได้ อ่า
<laughs>
เป็นกล้อง
มันอยากจะทอดแซงไปจักเนาะ
เอาเท่านั้นวะ
โอ้นายกแจ้งแจ้งงามงามงาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ่าอ่ายังไม่ยังไม่ยังไม่
ไอ้กล่องก็
พอยังไม่อีกอ่ะ อันนี้สิสิสิให้สิหาบุญ
งามงามงาม
โอเค
อ้าวโอเค
เออเห็นไหม
เอาลองเบิ่ง
ตัวไอ้ตัวได้
เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังมันถ่ายมาอีกเดี๋ยวจังถ่ายมาอีกเนาะ
อ่าไทย
อ่าเอาอันเดี๋ยวมีเฮ็ดหยังแน่
โอ้มีแต่เซ็นเอกสารไง
เนาะ เซ็นเอกสารเนาะ อ่าเดี๋ยวให้ทางอาบุญเลาะอยู่ทั้งที่ก็ได้เอา
เอา
เอาเดี๋ยวค่อยเข้าไปในก่อน
มีแต่เซ็นเอกสาร
อ่าอ่าอ่า เรามาลบบังล่างก่อนเนาะ อ่า
ไปนั่งเอา
นั่งเอาโชคก่อน
รถนี่ก่อน อ่า
เป็นยังได้แน่นอยู่ปะ
จัดกันเลย
<laughs>
เออไม่ได้จะขับรถหมู่พี่น้องเลย
น้ำมันก็เติมเต็มถังเรียบร้อย
ยังบ่เคยมีของตัวเองจักเทื่อเนาะ เอาแบบนี้ก็
ต้นห่างเนาะ
ออกห่างยังบ่เคยมีจักเทื่อเลยข่อยก็ได้
อืม
มันก็สิสั้นไปได้จังนึงแท้นี่เนาะ
<laughs> โอ้
เออคือกระทัดรัดเนาะ
ย แค่แน่แต่ฝนบ่ตกเนาะมือข่อยมาหามือน่ะฝนตกโอ้ย หมองเลยรถข่อย
มีเจ้าว่าที่ มอบรับอยู่ในแต่ว่ามัน รถลายแล้วมอบนอก
อืม เออ
สาม
ขามซ่า
เอาพี่น้องไปทำ ธุรกรรมน้ำเพิ่นก่อน
โดย โดยโดย
หมดแล้วเอาหน้าเอาอย่างนี้ครับ
อืม อ่า <laughs> ออลิน อ่ ขึ้นแล้วบ่ลินขึ้นรถแล้วบ่
จ่ายเงินเพิ่นก่อน
เอาไปโลดเลยนะ
<laughs>
อยู่ห่าเด้ออยู่ห่าเด้อ
ใจเงินใจความถูกกันใจโลดเลยนะดิเนาะ
อืม ให้ตู้เจ้าบ่ลองมึงบ่
โอ้
เพื่อในอนาคตได้อฮะ อ่า เพื่อในอนาคตได้อฮะ พุ่นนะเจ้าไปนั่งผู้มาไล่ผู้ไปไปไปอ่าพอบ่ได้ได้เนาะอ่าคือไดเรากะ
ถึงวันนี้บ่
อ่า
วันนี้เนาะนี่ที่ร้านนั่นเนาะ
อ่า เฮึบ อ๋อโคตรเท่เลยอ่ะอ๋อทับ
เอ๊ะ
เฮึบขึ้นไป
ไปนั่งให้ดินนี่
<laughs> โอ้ ยังนี่เลื่อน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 นี่อ่ะ อ่า อ่าขาจะยาว
เอ
เออ
อ ดิน
อ๋อ เออ
คือว่าดินนี่
<laughs> เท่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  เพิ่นบ่แถมบ่นี่ลิน อืม แถมบ่เว็บ <laughs> โอ้มารอบนี้รถลายเนาะ ตัวนี้สีเทาพี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่นจักสามพันตัวนี้เพิ่นว่าจักสามพัน แต่ราคาราคาก็สิอัปเกรดกันอีกเนาะ แต่ว่าออปชันเดียวกันเบิด ต่างแต่จัก พี่น้องเอ้ย ต่างแต่จัก รถปลาบุญพี่น้องเนาะ อ่า ใส่งานก็สิเข้าสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สองเดือน สิเข้าสองเดือนแล้วพี่น้องเนาะ หรือว่าเอี่ยมอยู่รถคันนี้ รถใหม่มันก็เอี่ยมอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
เราอะว่าพวกมันเกิดเป็นอะไร
<laughs> ปลิน ไปโรงเรียนบ่ตากแดดแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้สบายเลย
ไปแล้วบ่ได้ตากแดดตากฝนแล้วเนาะ
สบายเลยบอกป้าลุงไง สบาย
ให้ขึ้นกระบะ
แดดนะ ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บปึ๊บยืน
อืม
เออไปเลยนี่
<laughs>
ไม่ไปเลย
เชอ
หืม มาลงนี่ไหนตึ๊บตึ๊บมาที่จ้ะ ไหนต้องทำแบบนี้ละ
<laughs> อ่ามีแต่ขึ้นเซโปนกะเปลี่ยนกันพี่น้องไงเนาะ บางเทื่อก็เอารถบาบุญขึ้นเนาะ บางเทื่อก็เอารถลุงจันทร์ขึ้นพี่น้องสลับปรับเปลี่ยนการเดินทางเนาะ อ่า คือว่ารอบนี้รถบาบุญรอบหน้ารถลุงรอบนี้รถบุญรอบหน้ารถลุงพี่น้องไงเนาะ ก็เปลี่ยนกันเนาะเปลี่ยนกันขึ้นแต่ว่าคือสิขึ้นรอบนี้ก็สิเป็นรถลุงจันทร์พี่น้องไงเนาะ รถลุงจันทร์สิเอาขึ้น เนาะคันใหม่พี่น้องเอาไป เจิมเนาะ เอาไปให้เพิ่นเอาเข้าวัดเข้าว่าเนาะไปหาทำบุญเนาะสร้างกุศลแล้วก็ ขอเดินทางเนาะ เดินทางในรอบนี้พี่น้องเอ้ยทางบุญเองก็น่าจะ เอ่อ ถือวันอังคารพี่น้องเนาะ เพราะว่าจะอยู่ ซอยเนาะ อยู่ซอยทางด้านครอบครัวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่ซอยทางด้านครอบครัวก่อนหลังจากขึ้นมา เอ้ยจังลงไปเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ากา ด้วย ยามนี้ยามไร่ยามนาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ซอยเวียกซอยงานทางครอบครัวทางแม่น้องนิวเพิ่นพี่น้องเอ้ยข้าวก็สุกเต็มนาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ สิไปเวียกทางอื่นบัดเวียกในไร่ในนาเจ้าของบัดยังอยู่หั้นนะเนาะ ก็สิเอาเวียกทางเวียกทางงาน ทางเรือนทางซานก่อนพี่น้องเอ้ย มาแล้ว พอได้ซอยๆ กันไป ส่วนเรื่อง เซโปนเนาะเรื่องเรือนของครัวก็ น่าจะเป็นวัน เอ่ออังคารพี่น้องเอ้ยเนาะ วันที่ยี่สิบสองหรือว่ายี่สิบสามพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ซอยเวียกซอยงานก่อนมื้อนี้เนาะทางบุญนี่ก็ มาส่งลุงมารับรถใหม่ แล้วก็ สิเดินทางขึ้นไป บ้าน น้องบุญทวีพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญทวี น้องสายฟ้าสองอ้ายน้องพี่น้องเอ้ยที่ทางตอนนี้ทางเบาลีกำลัง รับผิดชอบเนาะ ทางด้านครอบครัวน้องเพิ่น ถือว่าว่าจะมีงบเนาะสร้างบ้านสร้างเรือนแต่ว่ายังบ่พอว่าซั่นเนาะ มื้อนี้ทางบุญก็สิ ขึ้นไปหาน้องๆเพิ่นเนาะเพราะว่าทางบุญเองมีงบประมาณ สองพัน บาท พอดีมีทางแม่เล็กอยู่ประเทศ อ่าแคนาดาเนาะ อยู่ประเทศแคนาดา ทางแม่เล็กหรือว่าป้าเล็กเพิ่นว่าให้ทางบ่าวบุญนี่ซื้ออาหารแมว ซื้ออาหารแมวซื้อ อาหารคนว่าซั่นซะเนาะ ไปมอบให้กับน้องเพิ่นก่อน อ่า บุญกับบุรีรัมย์อยู่สะหวันนะเขตเข้ามาในตัวเมืองสะหวันนะเขตก็สิได้หาซื้ออาหารแมว ให้ น้องเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าทางป้าเล็กเพิ่นโอ้อยู่ทางต่างประเทศเนาะทาง แฟนเพิ่นก็โอ้เลี้ยงแมวฮักแมวว่าซั่นซะเห็นแมวน้อง บุญทวีน้องสายฟ้าเพิ่นตัวหนึงอยู่เพื่อนเพิ่นนะพี่น้องเนาะเลยอยากให้ทางบุญซื้ออาหารแมวให้น้องเพิ่นแหน่แล้วก็ซื้อทั้งอาหารคนเนาะบุญก็ซื้อพวกมาม่าปลากระป๋องที่มัน อยู่ได้ดนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เย้ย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  อืม หอมแท้วินนะวินเพราะว่านิ้วนิ้วว่า อืม กินแบบ รสใหม่พี่น้องเนาะประมาณ เดือนหนึ่งก็เบิดกินนี่เนาะ อืม เอาทางเอบุญเองก็จังได้ก็ขอบุญขอบคุณเนาะขอมกขอบใจ อีกครั้งหนึ่งเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปาลุง ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเนาะที่คอยรับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าวบุญสารวัตรและก็สามกกสามเคยโดยมาตลอดเฮ็ดให้ มีทุกวันนี้ได้เนาะมีเงินมีคำ อ่าซื้อรถซื้อล่างพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพราะ ย้อนว่า เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ พ่อแม่ป้าลุงเนาะ ส่วนบุญเองนี่นะก็ ลืมไปบ่ได้นั่นก็คือพี่ชาลีเช้งเนาะ หรือว่าอ้ายชาลีเช้งอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่เป็นผู้ใหญ่ใจบุญ เป็นผู้มีพระคุณอันสูงส่งของบาบุญเนาะซื้อรถคันนี้ เนาะ ให้บาบุญพี่น้องเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็ซอยมาโอ้ยพี่น้องเนาะถ้าว่าบ่มีอ้ายเพิ่นบาบุญก็คือสิมีปัญญาซื้อรถ ราคา ต้นห้างแบบนี้เนาะ อ่าอ้ายเพิ่นก็ซื้อซอยเนาะ อ่าเกือบครึ่งหนึ่งพุ่นละครึ่งใกล้ครึ่งพี่น้องเนาะอ้ายเพิ่นซอยแปดแสนเนาะ ที่เหลือเงินสะสมเงินเก็บอาบุญที่เฮ็ด YouTube มา สองปีสิเข้าสามปีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเก็บออม ออมหน่อยไปเนาะเล็กน้อยก็ได้มาทุกมื้อนี้พี่น้องเนาะ ก็ขอให้ทางอ้ายชาลีเช้งเนาะอยู่ทางต่างประเทศจงอยู่ดีมีแรงพี่น้องเนาะ อ่า อ้ายเพิ่นให้มาบุญซำนี้ก็บ่เคยลืมเนาะ อ่าไปทำบุญทำทานหรือว่าไปช่วยเหลือคนก็ทางบุญเองก็นึกถึง อ้ายเพิ่นตลอดเนาะนึกถึงหน้าเพิ่นตลอดพี่น้องเนาะ อ่า เอารอถ้าทางลุงจันทร์ออกมาก่อนไปหนึ่งแล้วแล้วบ่เด้เนาะจ่ายค่ารถค่าล่าง อ่าเบ้ากระเป๋าย่องๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าย่างออกมาโตเซ่เลยบ่จักเนาะ
เนาะใครเนาะเจนปิวมาเลยอยู่แต่
ย่างมานี่จะ อ่ายันย่างปิ้วอยู่ย่างเชลักแฉ่งแฉ่งมาแล้วนี่ อ่าเบิดเด้เบิดหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละเนาะ บ่กล้าเอาเข้าไปส่องอำลาวะ
<laughs> อ่า
แล้วจัดการเองแล้ว
อืม โอ้
เออคนจัดการพี่น้องเลย
มันมีหยังเด้เนาะโอ้
ว้าว
อาโธ่
คิดที่แล้วที่ผมเข้าไปกี่นี่
อ่า
อ๋ออยู่ไปเปิดมาบาทนี้
มันมีหยังเด้มาให้สะใภ้เมียเรา <laughs> โอ้ มีหยังนี่
นี่มามามา
อ๋อ
เออเอามาดูสิ
<laughs>
จ้า
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปดูก่อน
เออจัดจัดจัด
อ่า
หูลูกยากเลยบ่านี่มันยังดินนี่เรืองๆนี่ อ๋อไม่ทันไรตัวนี้ก็โอเคได้นี่
อ่า
นี่ของแถม
โอ
ของแถมบ่
้ของแถมแถมของ
แม่นของของเพิ่นโปรโมชั่นเพิ่น
ทอง
อ่าโอ้ห้าคือผู้แถมเขาเนาะนะ
อ่า
ของบุญได้น้ำมัน
ช่วงแล้ววันนี้
ของบุญเพิ่นได้น้ำมัน
เออ
เนาะอันนี้อาจารย์ถึกกันโปรตัวนี้พี่น้องนะ
แถม ปลาลุงเลยเนาะ
อืม
อืม
มันจะมีแต่ละเดือนแต่ละเดือนโปรบ่คือกันนะเนาะ
แม่น
อืม
โอ้พี่น้องเลย
อ่าทีนี้ได้สบัดนี้ให้เห็น
โอ้มาคอว่างอยู่ได้เดี๋ยวนี้คอยังว่างอยู่
แม่ได้ให้ลูกบ่นี่เนาะ
<laughs> เออ
พี่น้องเลยนะอ่า
เออเบิ่ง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 นะ
เออเอาเอาเอา
ไปให้กันแล้วค่ะ
เออ
อ๋อ อ่ะมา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 
เออ
อืม
ไปสิมาดิ โอ้เสร็จคือสีน้อยเนาะ
<laughs> เออ เป็นของแถมพี่น้องเนาะเป็นสะสอย
เห็นดีว่า
ทอง จักน้ำหนักเท่าไหร่ได้เนาะ
ป้านถูกบ่ได้เนาะ
บาทหนึ่งบ่จักเนาะ
บาทหนึ่งบัวนี่
<laughs>
โอ้ชองจะดึงชองจะดึงไปแล้ว
เอาสิเด้อว่า
พี่น้องเลยเนาะ
เอ อ
มุกขอบใจขอบใจเพิ่นเจ้าเพิ่นน่ะ
เออ
อ๋อพี่นะ
เออ
ถูก
ขอบใจข่อยที่แล้วเนาะ
แต่โอเคโอเคไปเออขอบใจ
อ่า
ที่ขอบใจคนนี้
ขอบใจเด้เนาะยังเพิ่นแถมให้วะเอ
เอ
<laughs> เออ
อลูกนะเนาะ
อ โอ้ดี
อืม
ดีใจได้ดินตัวนี้โอเคได้บ่าเนี่ย
อืม
เออ
อ้าวยากกันแล้วบัดนี้
ให้ลูกก่อน
เอาได้จึงดึงได้จึงดึงได้จึงดึง
เดี๋ยวดึงมันขาดได้
อย่าเรื่องลูกมันขาดลูก
ได้จึงดึงในห้าที่ให้ได้แม่ขึ้นรถให้มา
เออ
อืม
เก็บไว้ก่อนมา อ้าวเตรียมอันนี้เอาไว้เพื่อนใช้ให้
<laughs>
อันนี้ให้เพิ่น อันนี้เด้อเพิ่นทำหันเด้อ
เลยเลยเลย
เอามาเบิดเลยบ่
อ๋อตัวงามเลยดินบัดนี้
อืม
มี
เดี๋ยวมามาดิ
เออเดี๋ยวมามาเมื่อได้ปักมันชิบเลยบัดนี้
เดี๋ยวมาก อ่า
ไปสามารถถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไว้ก่อน
ไป
เนาะ เก็บมัน ถ่ายรูปถ่ายห้อยไว้ก่อนพี่น้องครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
เดี๋ยวอ่านกันก็ได้
อืม
ใช่
อันนั้นคือคือกองนึง
<coughs>
เจ้าเอาถือซองเงิน
จับเสาเงินมาเลยก็ได้
นี่ป่ะ นี่
กันเด้อพี่น้องเด้อถ่ายรูปให้ทางลุงก่อน
เดี๋ยวโอเคชัวร์ทับลูกไปเด้อ อ่านะนะนะอย่าหาชัวร์นะ
โอเค
เอ๊ะนะนะ
ได้แล้ว
มาเข้ามาน้ำไป
ไป
ถ่ายน้ำเนี่ย
ได้ได้ได้
อ่า
เพิ่นถ่ายให้ก่อน
เอาถ่ายถ่ายเขาเนี่ยจำจำตัวนี้เด้อ นี่
เอาไปก่อนก็ได้
ด้วย ก็ได้
อ่ะเอา
ไอ้ถ่ายรูปไปนะอ่ะไหนเราถ่ายรูปไปนะไอ้ตัวน้ำ
เอาเดี๋ยว
ตัวน้ำ ยังไง จับบ่อ่ะตัวจับเลยนะ จับเลยนี่นี่ถ่ายจอยนี่นี่
มามา
เออเออเออ ยังไงยังไง
น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางเอาไหมทางกันมันก็ดีขึ้นออก
โอเค ปิดไว้ปิดไว้
เออ
บ่พี่ไปทางนั้น
โดยโดยโดย
เออ โอ้ยพี่ไปตลาดเลยดิ
โอเคหนึ่งสอง
เฮ้ยขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
อาชา ไอ้ไอ้ไอ้เอออย่าแบบโต ไม่ได้ไป มาแล้ว ทันทัน
ก่อน
ยังทันเที่ยงละ
ตอนเที่ยงชั่วโมงอยู่เนาะ
แมน
อืมไปสันพี่น้องเนาะเดี๋ยวไป
เอา โดย
จ่าย อะไรเพิ่นก่อนว่านี่
เอา
กระเป๋า
จ่ายเงินจ่ายหยังเพิ่นก่อนอันนี้ก็มีแต่เอาขึ้นรถเลยเนาะ
ขึ้นรถเลย
ไป เอาขึ้นรถเลย รถคันนี้ได้พี่น้องเด้อเนาะ
ฮึบ
น้อง ไม่
เอ้า อ่า
เงินเงินมาตาเท่า
ไปกับเพื่อนกับชาติ โอเค
มาสองคนนะฮะ อ่ะลูกอยู่ทั้งกลางทั้งกลางเออเออ
นิ่งเนาะนิ่มพี่น้องเลย อ่า นี่แหละเนาะรถคันใหม่ ก็ขอมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าคอย support แล้วก็เฮ็ดให้ทางบ่าวจันมีมื้อนี้ได้ก็ย้อน เอฟ ซี อ่าผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนช่องบ่าวจันโดยตลอดมาเนาะเฮ็ดให้อ่ามีมื้อนี้ได้ก็ขอมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอ่าขอบพระคุณที่เบิ่งแยงพวกเฮาโดยตลอดมาเนาะอ่าอ่าทางบ่าวจันก็บ่มีหยังตอบแทนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่คำเว้าคำจาคำขอบบุญขอบคุณนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้ร่ำให้รวยเนาะไปเสมอเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านอีกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางญาติพี่น้องเพิ่นสิดีอกดีใจส่ำใดเนาะอ่าสิอ่าต้อนรับแบบใดเนาะก็เมื่อเบิ่งทางบ้านอีกพี่น้องเอ้ยเนาะไปสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวจันขอตัวลำลาก่อนเอ่อพบเจอกันใหม่อีกคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเนาะอืม
ยังอ่ะมันบอกมันเด้งเหรอ
ใส่แห้งแล้วเนี่ย
เน็บเบิดแล้วบ่
ต้องใส่แห้งแล้วนึงของใหม่
เออ มันมันบดูดดิมันกี่จูบเจ้าแท้
ของใหม่เด้
อืม
ว่าของเจ้า
ต้องโยนหน่อยนึงอ่าธรรมดาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเวลาเราอัดประตูแบบนี้มันบ่มีอากาศออก มันจะเป็นอากาศน้อยๆ
อืม
ก่อนน้ำน้ำออกอ่ะ
อ่า
อ่าทีนี้ถ้าว่าเราไขแบบนี้เราจะอัดง่าย
เออเพราะว่าข้างในมันบ่มี
แบบนี้ง่ายแม่นแต่ถ้าว่าอัดแบบนี้เป็นหยังมันคือบ่แสบมันเซฟ
ข้างในมันบ่ อืม
ซื่อๆ เออ ถ้าว่าไขอีกเครื่องหนึ่งมันจะอัดง่ายลองไขเบิ่งอ่าสมมุติไขบ้านนั้นอ่าลองอัดเบิ่งค่อยๆก็ได้
ครับมันดูดเนาะ
แม่นแม่น
อากาศมันดันเนาะ
แม่นมันดันแบบบ่อยากให้มันเข้าแห้งอะนะ
อ
เออื
ม
อะเดะมันจะเป็นแบบนี้ซื่อๆ
อืมโอเคได้แน่แม่ง
หลายๆคนว่าเอ้าเป็นหยังคืออัดแห้งแท้
<laughs>
ครับผม
กันกระแทกเนาะกันอันนั้นซื่อๆอ๋อโดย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 เข้าใจแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แทบบ่ได้ยินเลยเสียงเพิ่นเนาะขึ้นนั่งรถก่อนถ่ายก็ได้อืมเอ่อนั่งข้างในถ่ายก่อนก็ได้เออนี่เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลูกนั่งอยู่ข้างในถ่าเนาะเออขึ้นมาลูกขึ้นมา
เออ
เออไป
น้อยเยอะ
ไปนั่งถามว่า
เย็น
เออ
เย็นบ่
ปาดอย่าจะเจาะปาด
อืม
คือเลยนะ
นะ คืออยู่บ่
คือ
เย็นบ่
คือบ่คือก็คือเอาเลยนาทีนี้แหละ
<laughs> เนาะ
ใช่ปรับมึงได้บัตรนี่เอาของใหม่ที่ดูเป็นบัตร
อ่า บ่แม่นมันอยู่ข้างแต่ข้างนั้น
ปรับแบบอันนี้มันเด้งขึ้นนะ
ไปอยู่น้ำเด้อ
บ่ได้ได้แต่ข้างนั้นบัด
บ่ได้เหรอ
ได้แต่ข้างนั้นบัด
อ้าวบ่แล้วแบบมันมีมันนั่นสำหรับนี่แล้ว
เออ
พอเบาะมันเด้งลุ่มหมดนะยังไงเบาะมันขึ้นมา
บ่ได้
บ่ได้เหรอ
บ่ได้ได้แต่คนขับ
ทองมองอันนี้ลงคลองไฟ
เดี๋ยวดูนะ
โอเคโอเค
มัน เมื่อเขาเอาเขาเอื้อนก่อนไงกินมันด่า มันด่าแล้วมันขีดเดี๋ยวนี้เนี่ยแบบนี้ขีดไปอีกแล้ว
อืม
นี่นึ่งนึ่งนี่เห็นว่าเนี่ย นี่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  นึ่งนึ่งนี่
หนึ่งหนึ่งบ่บาดนี้ โอ้ย ย่อไปเรื่อยๆ เอาเบิ่งพุ่นละอันเลขถังเพิ่นพุ่นละพี่น้องเอ้ย หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์เนาะ
เลขถังหนึ่งศูนย์ศูนย์ มือแรงมือแรง เลขออก เอาโอเคไปพี่น้องเอ้ยเมื่อเบิ่งมาส้มกันอยู่บ้านต่อที่นี่ไปแล้ว